Thirteen Lives ค่ะ 13 ชีวิต เป็นภาพยนตร์ที่สร้างกระแสให้คนไทยตื่นตัวกับผลงานชิ้นล่าสุดค่ะ ที่จะพาเหล่านักแสดงไทยไปสู่สายตาชาวโลก ซึ่งงานนี้นะคะ หนุ่มเจมส์ ธีรดนย์ค่ะ เป็นหนึ่งในทีมนักแสดงไทย ก็รู้สึกดีใจมากที่กระแสภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ถูกพูดถึงในแง่ที่ดี และได้รับคำชื่นชมจากนักวิจารณ์มากมาย และเจ้าตัวนะคะยังเผยต่อว่ามันคือก้าวที่สำคัญ
ตอนนั้นเช่าครับผม
ที่จะทำให้ตัวเองนั้นมีผลงานในระดับสากลต่อไปค่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวจะสร้างเองแล้วครับ สำหรับผมพอเป็นนักแสดงเราอยากไล่คำว่าฮอลลีวูดให้ได้มากที่สุดแหละ เพราะผมรู้สึกว่า มันคือ origin เกือบจะเป็น origin เลยแหละของอุตสาหกรรมหนังเนาะวันหนึ่งเราอยากไปอยู่ตรงนั้น วันหนึ่งเราอยากไป เป็นส่วนหนึ่งในการ ทำหนังที่มันออกสู่สายตาประชากรโลกได้เหมือนกันอย่างเงี้ยครับผมแต่แบบไม่เคยคิดไม่เคยฝันหรือว่าไม่เคยแบบตั้งเป็น goal ของตัวเองว่าเฮ้ยจะไปให้ได้จะไปให้ได้แล้วก็อะไรเงี้ยไม่เคยมันตื้นตันตัวเองเหมือนกันมันเหมือนเป็นแบบ milestone อีกอันหนึ่งสำหรับชีวิตผมเหมือนกัน ที่จริงก็ต้องขอบคุณตั้งแต่ casting ที่ไทยเลยอย่างเงี้ยครับผมที่แบบ ที่เลือกเราไป ก็ถือว่าที่มันถือว่าเป็นก้าวแรกในการที่ได้ไปทำหนังที่มันเป็น international แล้วกันครับผมก็เป็นก้าวใหม่ดีถามว่าคุยอะไรไหมก็คุยกับทุกคนเหมือนทีมงานกันปกติเนี่ยแหละครับเวลาเราเป็นเพื่อนร่วมงานเราก็มีการพูดคุยกันคือถ้ามีโอกาสเราก็อยากจะไปให้มันกว้างกว่านั้นให้มันไกลกว่านั้นอยู่แล้วละครับผมแต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าต้องเอามากดดันตัวเองว่าเฮ้ยงานต่อไปเราต้อง ไปใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่านี้นะอะไรเงี้ยคืออย่างที่ผมรู้สึกว่า เวลาเราจะเลือกงานทำงานอะไรอย่างงี้เรารู้สึกว่าเราเลือกที่ message เรารู้สึกเลือกที่การแสดงว่ามันมีอะไรให้เล่น
แฟนๆที่นู่นเป็นไงบ้าง
ผมว่าก็ หลายๆคนก็ชอบนะครับผมได้มีทักมาส่วนตัวเหมือนกัน <laughs> ก็น่าจะ ผมในเรื่องผมพูดเหนือด้วยนะฮะใครอยากเห็นผมพูดเหนือเป็นสำเนียงเชียงรายอย่างนี้ก็อยากให้ลองไปดูกันครับผม
ส่วนเรื่องความรักที่หลายๆ คนอิจฉานะคะสำหรับความหวานของคู่เจมส์แพรค่ะ ที่ครองรักกันมานานกว่า 8 ปีแล้ว จนทุกคนนะคะลุ้นงานแต่งงานนี้หนุ่มเจมส์ก็มีคำตอบมาด้วยค่ะ
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเหมือนขนาดนั้น <laughs> มันก็ไม่ได้รีบอะไรอยู่แล้ว
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ